หลายคนเทรดด้วยกราฟเปล่า แล้วก็เทรดด้วยเทคนิค breakout หลายครั้งที่โดนกราฟหลอก แล้ววันนี้ผมจะมาบอกให้ว่าคุณสามารถหลบเลี่ยงได้ในระดับหนึ่งคำเตือนความเสี่ยงที่สำคัญ การเทรด Forex และทองคำมีความเสี่ยงสูง ผู้ลงทุนอาจสูญเสียเงินทุนทั้งหมดได้ ผลตอบแทนในอดีตไม่สามารถรับประกันผลตอบแทนในอนาคตได้ เนื้อหาในคลิปนี้มีวัตถุประสงค์เพียงเพื่อการศึกษา แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และสาธิตกลยุทธ์เท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน หรือการชักชวนให้ลงทุนแต่อย่างใด คลิปนี้ตั้งใจทำขึ้นเพื่อคนที่พร้อมจะพัฒนาวินัยและวุฒิภาวะเท่านั้น ส่วนใครที่ยังควบคุมอารมณ์ไม่ได้ หรือชอบ toxic ใส่คนอื่น ผมแนะนำให้กดปิดไปเลย เพราะสำหรับผมแล้ว ถ้าแค่คำพูดและอารมณ์ของตัวเองยังควบคุมไม่ได้ คุณขาดคุณสมบัติที่จะประสบความสำเร็จในตลาดนี้ไปแล้ว วันนี้เรามาดูกันว่าเราจะทำยังไงที่จะหลบเลี่ยงการโดน false break ได้ อย่างแรกนะครับ คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณอยู่ในสภาวะเทรนอะไรนะครับ ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ยนะครับเขาขึ้นมาพักตัวแบบนี้นะครับ เขาก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เขา break out เนี่ย โอกาสที่เขาจะไปก็มีมากกว่าในสภาวะที่เขาเป็น sideway ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นเบรกขึ้นนะครับ มีโอกาสที่กราฟจะไปนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเขาเป็นเทรนขาลงลงมาแบบนี้นะครับ โอกาสที่เขาจะเบรกลงมาแบบนี้นะครับ เขาก็มีโอกาสที่จะไปได้มากกว่าในฝั่งขาลงเช่นเดียวกัน หลายครั้งที่เราโดน fake out เนี่ย เรามักจะโดนในช่วงที่กราฟเนี่ยไม่มีเทรนนะครับ หรือกราฟเป็นสภาวะ sideway แล้วมันยังไม่เลือกเทรนแบบนี้ เวลาเขาดันราคาขึ้นมาปุ๊บแบบนี้นะครับ take action เข้าไปปั้งนะครับ แล้วกราฟเนี่ยไหลกลับลงมานะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามี SL เนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่เมื่อคนส่วนใหญ่ take action เข้าไปแล้วนะครับ ติดออเดอร์นะครับ อย่างแรกที่จะทำก็คืออาจจะเป็นการเลื่อน SL หรือไม่ได้ใส่ SL ตั้งแต่แรก กราฟลงมา buy อีกนะครับ กราฟดันราคาลงมาเบรกอีก คิดว่าเขาจะเกิด fake out แต่กราฟก็ไหลลงไปเลยแบบนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น fake out เนี่ยหรือ false break เนี่ยมันไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี SL ป้องกันไว้นะครับ ถ้าเขาเป็น sideway นานๆเนี่ยโอกาส false break หรือ fake out ก็จะสูงมากๆนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือรอให้เขาดันราคาขึ้นไปเป็นเทรนก่อนนะครับ ยก low ก่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็ sideway นะครับ พอเขาสร้าง sideway กรอบใหม่แล้วเนี่ย เมื่อเขา break out อีกครั้งนะครับ ปึ้งแบบนี้กราฟมีโอกาสที่จะไปต่อได้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ในฝั่งขาลงก็เช่นเดียวกันนะครับ รอให้เขา sideway ก่อนด้านล่างนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเขา sideway แบบนี้ โอกาสเบรกลงมาปั้งแล้วไปเนี่ยก็ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะครับ เรา follow กราฟ break out ตอนที่เขาเป็นเทรนแล้วจะดีกว่าตอนที่เขาเป็น sideway ดูอย่างชุดปัจจุบันที่เราเห็นอยู่ก็ได้นะครับ เราจะเห็นว่าชุดนี้เป็นชุดที่เขาวิ่งเป็นเทรนขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการทำแนวต้านไว้ที่จุดนี้นะครับ นี่ก็เป็นแนวต้านใช่ไหมครับ นี่ก็เป็นแนวรับนะ เขาก็เลือก break ขึ้นเบรกแท่งใหญ่ปุ๊บแท่งอะไรแท่งนี้แท่งพิเศษของเรานะครับเห็นกันประจำนะครับแท่งใหญ่ไส้เล็กไปเลยนะครับเราจะมองว่าแท่งนี้เป็นแท่งที่มี volume ที่ชัดเจนมากๆนะครับไม่มีความลังเลที่จะขึ้นเลยนะครับกราฟก็วิ่งขึ้นไปแต่ไม่ใช่แท่ง 100% นะครับย้ำว่าไม่ใช่แท่ง 100% ต้องเกิดในโครงสร้างที่มีนัยสำคัญอย่างเช่นเทรนขาขึ้นพักตัวแล้วก็ขึ้นต่อแบบนี้อย่างเช่นเขาเกิดตรงจุดนี้เขาก็ลงได้แต่ว่าลงค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับแล้วก็ไปได้ไม่ไกลจุดนี้เป็นโซนที่เขา sideway นะครับลงมาเสร็จปุ๊บย่อขึ้นไปนะครับถ้าเขาจะไปจริงๆเนี่ยเขาต้องมีความต่อเนื่องแบบแท่งนี้นะครับก็คือเราสามารถสังเกต pattern นะครับบวกกับโครงสร้างได้ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ถ้าลองสังเกตโครงสร้างก่อนหน้าเนี่ยขึ้นมา sideway breakout ทำแท่งใหญ่ไส้เล็กนะครับซึ่งถ้าคุณไม่ถนัดในการอ่านโครงสร้างราคาด้วยกราฟเปล่านะครับคุณสามารถใช้ indicator เพื่อใช้ในการแบ่งเทรนด์หรือสังเกตโซนที่มีโอกาสเกิด sideway เพื่อเฝ้าระวังแล้วหาโอกาสในการ take action ตามเงื่อนไขได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ต้องการเจาะลึกวิธีการปั้นพอร์ตอย่างละเอียดตั้งแต่เทคนิควิเคราะห์จุดเข้าจุดออกรวมถึงการคำนวณ lot size การบริหารความเสี่ยงการตั้งเป้าหมายกำไรแต่ละวันผมได้รวบรวมไว้ในสมาชิก M5 Secret System ครับซึ่งช่วยให้เพื่อนๆพี่ๆเห็นภาพรวมและรายละเอียดของกลยุทธ์อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นในส่วนของสมาชิกคุณจะได้เรียนรู้กลยุทธ์การเทรดเฉพาะเจาะลึกวิธีการปั้นพอร์ตที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนรวมถึงการตั้งเป้าหมายกำไรในแต่ละวันโซนจุดเข้าไหนควรถือจุดเข้าไหนควรเก็บสั้นการบริหารจัดการความเสี่ยงและจิตวิทยาการเทรดที่หลายคนมองข้ามรวมไว้ในสมาชิก M5 Secret System สามารถสมัครได้ที่คำบรรยายใต้คลิปนี้นะครับ indicator ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ EMA 2 เส้นตัดกันนะครับสารพัดประโยชน์จริงๆนะครับในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยของวันที่ 23 นะครับเราอยู่ที่กราฟที่บนโซนนี้นะครับแจ้งไว้ว่าถ้าเขาลงมาโซนนี้มีโอกาสที่จะปิด price action นะครับแต่ว่าเขาไม่สามารถปิด price action ได้เราก็ไม่จำเป็นต้อง take action นะครับเราจะเห็นว่าเขามีการทำแท่งใหญ่นะครับแท่งแดงปิดแท่งแบบไม่มีความลังเลนะครับแท่งต่อไปปิดแดงอีกเช่นเดียวกันนะครับเขาก็ลงมาได้นะครับถึงจะมีการย่อเล็กน้อยนะครับแต่ก็ลงมาได้นะครับจุดนี้เราไม่ควร follow sell นะครับเพราะว่า EMA ยังไม่มีการตัดกันนั่นเองนะครับแต่จุดนี้จะเข้าเงื่อนไขในการ take action ฝั่ง buy นะครับแต่ว่ากราฟเนี่ยไม่สามารถขึ้นมาชน TP 1 เท่าได้นะครับร่วงกลับลงมานะครับ EMA ไม่มีการตัดกันนะครับปิดเขียวอีกครั้งนะครับเรา take action เข้าไปใหม่นะครับก็ยังเก็บ TP 1 เท่าได้ถ้าอยู่ใต้เส้นแล้ว EMA ยังไม่ตัดกันเราเก็บ TP 1 เท่าก่อนนะครับแต่ถ้ากรณีที่เขากลับมายืนอยู่เหนือเส้นได้เนี่ยเราค่อยหาจังหวะถือระยะที่ไกลขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับปิดเขียวทิ้งห่างด้านบนแบบนี้หลีกเลี่ยงนะครับแบบนี้เข้าได้นะครับเก็บ TP 1 เท่าได้นะครับจนมาถึงโซนนี้เนี่ยนะครับปิดแดงก็ take action เข้าไปบนโซนนี้เนี่ยโดน SL เคลียร์ปั้งที่แท่งนี้นะครับแท่งนี้ปิดแดงแท่งใหญ่อีกวิ่งมาไม่ถึง TP นะครับดีดกลับนะครับเมื่อผิดติดกัน2ครั้งให้ลดหลอตนะครับนั่นแสดงว่าเราอยู่ในสภาวะอะไรเราอยู่ในสภาวะ sideway นะครับเราจะรู้ได้ไงเราก็ดูว่าเขาขึ้นมาเท่าไหร่นะครับจากจุดที่เขาตัดกันก่อนหน้านะครับ ชุดเนี้ย วิ่งมาแล้ว 12,000 จุดนะครับถ้าใครเปิด buy แล้ว run มาเนี่ยได้ 12,000 จุดจากจุดตัดบนโซนนี้นะครับ เมื่อขึ้นมาไกลก็ต้องมีการพักตัว เราสังเกตได้ว่า EMA เส้นสีเหลืองเป็นแนวนอนนะครับเมื่อเขามีการพักตัวเนี่ยเราจะไม่เทรด breakout ในกรอบ sideway เพราะเรามีโอกาสจะเจอ fake out นั่นเองอย่างเช่นบนโซนนี้เนี่ยเป็นต้านใช่ไหมครับกราฟเนี่ยเบรกขึ้นไปนะครับถ้าเราไป follow ตรงจุดนี้ปึ้งเลยนะครับเราโดน clear SL ทันที เพราะว่าชุดนี้ยังอยู่ในโซนของการ sideway เราจึงเล่น breakout ตรงจุดนี้ไม่ได้นะครับแต่เรายังสามารถเล่นย่อเส้นได้นะครับลงมาปิดเขียวนะครับจุดนี้เรา take action ได้นะครับบนโซนนี้ปิดเขียวก็ยัง take action ได้อยู่นะครับ retest นะครับปิดเขียวก็ take action ได้นะครับก็เก็บ TP 1เท่าได้นะครับทีนี้เราจะมาเล่น breakout เนี่ย ก็ต่อเมื่อหลุดต้านบริเวณโซนนี้ขึ้นไป sideway อีกครั้งนะครับจุดนี้ก็จะมีต้านนะครับ เราจะเห็นว่าโซนนี้เขาไม่ลงมาสัมผัสที่เส้นสีฟ้าเลยนะครับมีการเบรกขึ้นไปนะครับย่อลงมา retest แล้วปิดแท่งแบบนี้ บริเวณเหนือต้านเดิมนะครับจากต้านเนี่ยเปลี่ยนเป็นรับนะครับทิ้งห่างด้านล่างแบบนี้ค่อนข้างเยอะ เราใช้จุดนี้เป็นการ confirm เงื่อนไขในการ take action ได้นะครับกราฟก็วิ่งชน TP 1เท่าได้นะครับหรือใครเก็บระยะที่ไกลขึ้นก็ได้อย่าง TP 2 เท่าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโซนรับโซนนี้ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขายังไม่สามารถหลุดลงมาใต้เส้นสีเหลืองได้ หรือ EMA ยังไม่มีการตัดกัน แนวรับก็มีโอกาสที่จะรับอยู่ได้นะครับตรงจุดนี้ปิดเขียวนะครับโดนเคลียร์ SL ไปบริเวณโซนนี้ปิดเขียวอีกครั้งนะครับแท่งใหญ่ไส้เล็กนะครับไปเลยนะครับถ้าเราเข้าแล้ว run จากจุดบริเวณที่เขาตัดกันนะครับจากจุดที่เขาตัดกันนะครับเดี๋ยวมาดูว่าวิ่งมาได้เท่าไหร่นะครับตัดกันบริเวณโซนนี้นะครับวิ่งมาบริเวณโซนนี้ถึงจะตัดกันลงก็ 14,300 จุดนั่นเองก็ถือว่าไกลเลยทีเดียว ระหว่างทางเนี่ยเราใช้แนวรับหรือการ break out เข้ามา take action ได้นะครับ หลังจากขึ้นนะครับก็มีการพักโซนนี้เราจะไม่เล่น break out แล้วนะครับ โซนนี้ก็เช่นกันนะครับไม่เล่น break out นะครับแต่ยังใช้เทคนิคย่อเส้นได้นะครับ เนี่ยนะครับย่อเส้นย่อเส้นตรงจุดนี้ก็ยังเก็บกำไรได้นะครับ ย่อเส้นนะครับหลังจากนั้นก็มีการดันราคาขึ้นมาเปลี่ยนเทรนนะครับมีการย่อเส้นนะครับจุดนี้โดน SL ไปจุดนี้นะครับก็กลับมากำไรได้นะครับเราจะเห็นว่าเขาเบรกจากกรอบ sideway นะครับจะเห็นว่าเขาเบรกจุดนี้ขึ้นไปนะครับแต่เขาก็ยัง sideway อยู่นะครับที่จุดนี้โซนรับก็ใช้ได้นะครับเราก็จะเห็นว่ามีต้านที่บริเวณโซนนี้นะครับตีไว้ที่ต้านที่บริเวณโซนนี้นะครับก็ไม่มีกราฟเบรกขึ้นมายืนได้นะครับเขาก็มีการพักตัวนะครับยาวมาจนถึงบริเวณโซนนี้เลยนะครับโซนนี้มีการตัดกันลงนะครับถ้าเล่นย่อเส้นเนี่ยเก็บ TP 1 เท่าได้นะครับแต่ราคากลับขึ้นไปนะครับย่อเส้นเล่น buy นะครับเก็บ TP 1 เท่าได้นะครับก่อนที่เขาจะลงมาเคลียร์นะครับจุดนี้ก็มีการย่อเส้นเล่นได้นะครับแต่ว่าเราจะเห็นว่า EMA เนี่ยเป็นแนวนอนใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็มีการเบรกนะครับแท่งใหญ่ไส้เล็กตรงจุดนี้นะครับกราฟก็วิ่งขึ้นไปได้ไกลเลยนะครับที่บนโซนนี้ ระหว่างทางนะครับเราจะเห็นว่าเขามีโซนแนวต้านไว้นะครับที่จุดนี้ เบรกขึ้นมายืนได้เนี่ยนะครับเราสังเกตนะครับเบรกขึ้นมายืนได้แต่ยังไม่ไปยัง sideway ที่จุดนี้ใช่ไหมครับเราจะเห็นว่ามีแท่งนี้นะครับที่มีความชัดนะครับก็คือแท่งใหญ่ไส้เล็กนั่นเองนะครับเรา take action เข้าไป SLPA กันหน้ากราฟก็วิ่งไปได้ไกลเช่นเดียวกันนะครับ เราตีอีกครั้งหนึ่ง เบรกตรงจุดนี้เห็นไหมครับแท่งใหญ่ไส้เล็กนะครับตีจุดนี้อีกนะครับอีกแล้วนะครับแท่งใหญ่ไส้เล็กนะครับ เนี่ยเราก็จะหลีกเลี่ยงการ fake out ได้นะครับหลังจากจุดตัดขึ้นมานะครับบริเวณโซนนี้ก็วิ่งมา 19,000 จุดนะครับแล้วก็มีการพักตัวตามปกติของเขานะครับที่กรอบบริเวณโซนนี้นะครับพักตัว EMA มีความชันต่ำลงนะครับลักษณะ EMA เป็นแนวนอนนะครับจนถึงกราฟณปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาก็ขึ้นมาได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ ตรงจุดนี้นะครับถ้าเราตีแนวต้านไว้นะครับบริเวณโซนนี้เบรกขึ้นนะครับถ้าเรา take action เข้าไปจุดนี้เราโดน SL นะครับไม่เป็นไรนะครับแต่โซนที่ใช้ในการ take action ย่อเส้นเนี่ยยังเล่นได้อย่างเช่นโซนนี้ ระยะวิ่งของจุดนี้เนี่ยถ้าวัดเต็ม cycle ของเขานะครับณปัจจุบันเนี่ยวิ่งมาโหดมากๆนะครับจากจุดตัดใน M5 วิ่งมา 48,000 จุดแล้วนะครับคุณเห็นไหมครับว่าสิ่งที่ผมนำมาแบ่งปันเนี่ยผมให้ด้วยใจจริงคุณจะเห็นพฤติกรรมทำซ้ำตลอด 20 กว่า EP ที่ผ่านมาและด้วยเทคนิคนี้ผมเชื่อว่ามันจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถสังเกตเห็นความจริงในตลาดได้ง่ายมากขึ้นถ้าเทรดและได้กำไรคุณสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนช่องได้ในการแบ่งปันช่วยเหลือคนที่วนอ่างหรือวนลูปมรณะในการเทรดไปพร้อมกับช่อง 2K Trading ได้นะครับด้วยวิธีการง่ายๆในการสมัครใช้งานโบรกเกอร์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ซึ่งเป็นโบรกที่มีมาตรฐานแล้วก็ spread ต่ำทุกโบรกแน่นอนนะครับมาดูกันต่อนะครับตรงจุดนี้เนี่ยยังมีโอกาสไปต่อนะครับถ้าปิดแท่งใหญ่ไส้เล็กเนี่ยไปต่อนะครับบริเวณโซนนี้มีการย่อเส้นนะครับ จุดนี้นะครับย่อเส้นนะครับ บริเวณโซนนี้ก็วิ่งชน TP ไปแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าเราไม่จำเป็นต้องสลับ time frame ให้มันยุ่งยากซับซ้อนเลยนะครับง่ายๆแค่นี้แหละนะครับผมตั้งใจจะแบ่งปันของจริงให้กับเพื่อนๆพี่ๆเพราะรู้ว่าตลาดนี้มันยากในวันที่มันยากนะครับ ใครที่ท้อใครที่พอร์ตแตกใครที่สวนมาหรือติดออเดอร์โดนลากนะครับพอร์ตแตกก็ให้พักการเทรดนะครับช่วงนี้พักกายพักใจก่อนเข้าใจดีว่ากราฟเนี่ยวิ่งมาไกลแล้วหลายคนก็คิดว่าอาจจะลงนะครับแต่เราจะเห็นว่า EMA เนี่ยยังไม่มีการตัดกันลงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตามเทรนไปเรื่อยๆสำหรับใครที่ใช้ระบบเทรดนี้นะครับหลายคนเนี่ยสวนเทรนเล่น all in นะครับผมสงสารแตกซ้ำแตกซากยิ่งเทรดก็ยิ่งยากถ้าเหนื่อยกับการดักราคากราฟนะครับลองเดินตามกราฟดูจำไว้อย่างหนึ่งว่าคุณชนะตลาดนี้ได้ถ้าคุณไม่รีบแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ 2K Trading สวัสดีครับ